สาเหตุการตายของเหล่าพลังสถิตร่างครับทั้งๆที่พวกเขาเก่งแข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับคงมีเพียงไม่กี่คนเนี่ยที่สามารถจัดการแล้วก็ทำให้พวกเขาตายได้ครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีใครกันบ้างนะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราจะขอนำเสนอสาเหตุการตายของเหล่าพลังสถิตร่างนะครับใครที่เป็นพลังสถิตร่างเนี่ยจากที่การ์ตูนเขาสื่อสารมานะ <laughs> ไม่ค่อยจะจะมีชีวิตที่อภิรมย์ดีสักเท่าไหร่นะครับโดนเกลียดชังโดนประณามหยามเหยียดโดนหมู่บ้านใช้เป็นเครื่องมือแถมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตายไม่สวยกันสักคนด้วย <laughs> โอ้โหชีวิตของพลังสถิตร่างนี่คือ น่าสงสารมากครับทั้งๆที่การเป็นพลังสถิตร่างนะมันได้รับมาซึ่งความสามารถก้อนจักระขนาดมหึมาที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยเก่งแข็งแกร่งมากๆครับแต่พลังระดับนั้นมันมาพร้อมกับความเสี่ยงครับและในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับใช้นิ้วนับไม่กี่นิ้วก็ครบแล้วนะสำหรับคนที่จะสามารถควบคุมแล้วก็เป็นพลังสถิตร่างได้อย่างสมบูรณ์นะที่เหลือนอกจากนั้นบางคนก็อาจจะพอควบคุมใช้พลังได้บางส่วนครับบางคนก็อาจจะล้มเหลวพลังสถิตร่างออกอาละวาดครับหรือบางคนเป็นพลังสถิตร่างแต่ว่าไม่สามารถใช้ความสามารถของพลังสถิตร่างได้เลยแม้แต่นิดเดียวก็มีนะผมก็จะแตกต่างตามวาระของแต่ละคนกันไปนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ครับเราจะพูดแล้วก็ระบุเจาะจงไปถึงเหล่าพลังสถิตร่างนะครับว่าพวกเขาเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามมาจากหมู่บ้านอะไรแล้วก็เป็นพลังสถิตร่างของสัตว์กี่หางครับรวมถึงว่าพวกเขาเนี่ยตายด้วยสาเหตุแบบไหนนั่นเองครับขอเริ่มต้นด้วยผู้มีพลังสถิตร่างของหนึ่งหางครับเจ้าหนึ่งหางเนี่ยจะมีชื่อว่าชูคาคุนั่นเองครับสถิตร่างของชูคาคุเป็นคนที่เรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วครับผมกาละนั่นเองครับกาละเป็นพลังสถิตร่างของชูคาคุตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยนะครับแต่เขาเนี่ยไม่ได้สามารถควบคุมพลังของชูคาคุได้นะครับอาจจะมีการใช้พลังของชูคาคุบ้างปลดปล่อยชูคาคุออกมาต่อสู้บ้างครับแต่ก็เป็นการอาละวาดของสัตว์หางอย่างเต็มที่นะครับผมกาละไม่ใช่ว่าจะควบคุมชูคาคุอะไรได้นะจะมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งครับตอนที่พวกแสงอุษาเนี่ยออกล่าสัตว์หางครับตามแผนการของพวกเขานะเดอิดาระได้มีการเผชิญหน้าต่อสู้กับกาละครับก็เป็นการต่อสู้ที่สนุกเมามันมากนะแต่ในขณะนั้นนะครับกาละต้องต่อสู้ไปแล้วก็ต้องปกป้องหมู่บ้านไปด้วยครับต้องปกป้องชาวเมืองไปด้วยนะแล้วการต่อสู้กับศัตรูระดับแสงอุษานะครับต่อสู้เองป้องกันตัวเองก็ลำบากแล้วนะครับยังต้องแบ่งสมาธิไปปกป้องชาวบ้านชาวเมืองด้วยนะครับทำให้สุดท้ายครับเดอิดารานั้นหาช่องว่างในการโจมตีกาลาเผด็จศึกกาลาได้ครับกาลาถูกแสงอุษาจับไปครับแล้วก็แน่นอนครับตามแผนครับพวกเขาได้ทำการสกัดหนึ่งหางออกมาจากร่างกายของกาลาครับและมันก็เป็นเงื่อนไขที่ตายตัวอยู่แล้วครับพลังสถิตร่างที่ถูกดึงสับหางออกมาครับคนคนนั้นก็จะต้องตายนะกาลาก็เรียกได้ว่าตายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับตอนกาลาตายคือแบบนารูโตะนี่คือแบบร้องห่มร้องไห้เสียใจมากนะแต่ตายได้แป๊บเดียวนะครับเนื่องจากน่าจะเป็นลูกรักตัวหนึ่งเหมือนกันนะผมของผู้เขียน กาละได้รับการคืนชีพขึ้นมาด้วยวิชาต้องห้ามของย่าโจครับบุนบุคุเนี่ยเขาเป็นพลังสถิตร่างก่อนกาละนะครับเป็นหลวงจีนนะครับเป็นนักบวชคนหนึ่งเนี่ยที่แทบจะโดนขังเดี่ยวโดนขังลืนนะครับผมแล้วก็โดนผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยคือเกลียดอย่างมากนะมันเป็นชะตากรรมที่น่าสงสารของพลังสถิตร่างนะครับผมคือพลังสถิตร่างทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่โดนยัดสัตว์หางเข้าไปในตัวนะครับจริงๆน่าเห็นใจด้วยซ้ำนะแต่ว่าพวกผู้คนแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองพวกพลังสถิตร่างเปรียบเสมือนเป็นสัตว์หางตัวหนึ่งนะครับไม่ได้มองว่าเป็นคนนะพวกเขาจะมองว่าไอ้ไอ้คนนี้เนี่ยไอ้คนที่เป็นพลังสถิตร่างเนี่ยมันมีปีศาจอยู่ในตัวและไอ้ปีศาจตัวนี้เนี่ยเคยถล่มหมู่บ้านเคยโจมตีหมู่บ้านเคยฆ่าคนที่เขารักอะไรประมาณนั้นบลาบลาบลานะก็เลยแบบตีความเหมารวมไปเลยนะว่าไอ้คนที่เป็นพลังสถิตร่างแม่งก็คือสัตว์หางดีๆนี่เองอะไรประมาณนั้นนะผมทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่ใช่เนี่ยมันต้องแยกออกจากกัน <laughs> พลังสถิตร่างก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะเออไปแบบไปบูลลี่เขาอะไรอย่างนั้นนะบุนบุคุนี่ก็ถูกขังอยู่กับชูคาคุมาอย่างยาวนานครับตอนสุดท้ายครับในวัยที่แก่ชราลงไปเรื่อยๆครับบุนบุคุควบคุมสัตว์หางก็ไม่ได้ครับใกล้ตายแล้วครับก็จึงได้มีการสกัดหนึ่งหางออกมาจากตัวบุนบุคุนะก็น่าจะเป็นการสกัดออกมาเพื่อที่จะเอาชูคาคุหรือหนึ่งหางเนี่ยครับไปใส่กับพลังสถิตร่างคนใหม่นั่นเองครับและแน่นอนครับว่าพอบุนบุคุโดนสกัดสัตว์หางออกมาครับเขาก็ต้องตายในท้ายที่สุดครับทั้งกาลาและบุนบุคุนั้นเขาก็เป็นคนจากหมู่บ้านซึนะงาคุเระครับพลังสถิตร่างสองหางครับสองหางเนี่ยเขาจะมีชื่อเต็มๆว่ามาทาทาบิครับผู้ที่เป็นพลังสถิตร่างเนี่ยมีชื่อว่ายูกิโตะครับเป็นนินจาของคุโมะงาคุเระครับก็หน้าตาดีระดับหนึ่งนะครับคิลเลอร์บีเนี่ยยังแอบส่องนมเลยนะผมคิลเลอร์บีมันหื่นอยู่แล้วนะยูกิโตะนั้นก็จะมีชะตากรรมคล้ายๆกับกาละนั่นเองครับมันจะเป็นช่วงเวลาที่พวกแสงอุษาเนี่ยครับออกล่าสัตว์หางนะครับแล้วคนที่ได้รับมอบหมายให้ไปล่ายูกิโตะเนี่ยก็คือคู่หูซอมบี้นะครับอย่างคาคุสึแล้วก็ฮิดันนั่นเองครับแล้วเจ้าสองตัวนี้คือมันมันคือซอมบี้ฆ่ามันไม่ตายนะครับต่อให้เป็นพลังสถิตร่างเนี่ยผมมันเอาไม่อยู่นะครับตอนนั้นยูกิโตะก็พยายามสู้เอาตัวรอดอย่างเต็มที่ครับปลดปล่อยสัตว์หางออกมาสู้กับสองคนนี้ครับผมแต่ถามว่ารอดไหมไม่รอดอยู่ดีนะครับ ยูกิโตะเข้าเงื่อนไขพิธีกรรมของฮิดันครับแล้วก็โดนเจ้าซอมบี้ฮิดันนี่คือเล่นงานไปครับโดนแสงอุตสาจับตัวไปแล้วก็สกัดสองหางออกมาครับตายไปอีกคนหนึ่งนั่นเองครับพลังสถิตร่างของสามหางครับโดยเจ้าสามหางเนี่ยจะมีชื่อว่าอิโซบุครับคนที่เคยเป็นพลังสถิตร่างของเจ้านี่ครับก็คือโนฮาระลินครับก็เป็นนินจาจากหมู่บ้านโคโนฮะนะครับเหตุการณ์เบื้องลึกเบื้องหลังในครั้งนี้ครับมันเป็นแบบแผนการของมาดาระที่วางไว้อยู่แล้วนะครับก็มีการจัดฉากให้คิริงากุเระนะครับลักพาตัวโนฮาระลินไปเสร็จแล้วก็ทำการผนึกสามหางไว้ในร่างกายของลินครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อให้ลินเนี่ยโดนฆ่าตายต่อหน้าต่อตาโอบิโตะครับพอโอบิโตะแบบใจแตกแหลกสลายจะได้โดนมาดาระควบคุมแล้วก็ชักจูงได้ง่ายๆอะไรประมาณนั้นครับแล้วลินเนี่ยคือถูกใครฆ่าตายไม่ถูกครับผมโดนคาคาชิฆ่าตายนะโอ้โห เป็นฉากที่ดราม่าเจ็บปวดรวดร้าวมากครับคือคาคาชิเนี่ยจะต่อสู้กับนินจาศัตรูเว้ยแต่คือลินเนี่ยเขาก็รู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยนะถ้าลินกลับไปที่หมู่บ้านโคโนฮะได้นะครับสามหางในร่างกายของลินก็จะอาละวาดขึ้นมาถล่มหมู่บ้านโคโนฮะชิบหายย่อยยับแน่นอนลินไม่ต้องการอย่างนั้นครับในตอนที่คาคาชิเนี่ยจะใช้ตัดสายฟ้าโจมตีศัตรูครับลินก็กระโดดมารับตัดสายฟ้านั้นครับเพื่อให้คาคาชิเนี่ยฆ่าลินตายไปทั้งอย่างนั้นเลยครับถ้าลินตายไปในลักษณะนั้นครับมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่สามหางเนี่ยไปอาละวาดที่โคโนฮะนั่นเองครับและจากการตายครั้งนั้นของลินนะครับก็ทำให้ทั้งคาคาชิและก็โอบิโตะที่แบบเห็นการตายของลินพร้อมๆกันนะครับสามารถเบิกเนตรกระจกเงาบือบุผาได้นะพลังสถิตร่างอีกคนนึงของสามหางครับเขาคนนี้เนี่ยเป็นถึงมิสึคาเงะรุ่นที่สี่ครับยางูระนั่นเองครับตำแหน่งมิสึคาเงะนั้นก็ถือว่าเป็นนินจาที่เก่งแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในคิริงากุเระนั่นเองครับต้องบอกว่าเจ๋งมากนะเป็นพลังสถิตร่างเพียงไม่กี่คนบนโลกเท่านั้นนะที่สามารถควบคุมสัตว์หางได้ครับโดยเขาเนี่ยสามารถควบคุมสามหางได้อย่างสมบูรณ์แบบครับก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ยางูระเนี่ยถูกอุจิวะโอบิโตะที่แอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นมาดาระนะครับใช้คาถาลวงตาแล้วก็ควบคุมพลังสถิตร่างอย่างยางูระได้แบบเต็มรูปแบบนะครับจริงๆแล้วคาถาลวงตาของโอบิโตะก็เจ๋งนะเออแม่งควบคุมพลังสถิตร่างได้เลยนะเวลาผ่านล่วงเลยไปครับ อาร์ โอ ที่เขาชิงเนตรสีขาวมาจากตระกูลฮิวงาได้นะครับเขาก็รู้นะครับว่ามิสึคังเงะเนี่ยโดนควบคุมอยู่ครับเขาได้ทำการคลายคาถาลวงตาแล้วก็ดูว่าคงจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างเหมือนกันนะครับเพราะในภายหลังหลังจากที่ยางูระได้รอดพ้นจากการควบคุมของโอบิโตะเสร็จแล้วครับเขาก็ยังคงต้องตายอยู่ดีนั่นเองครับผู้เป็นพลังสถิตร่างของสี่หางครับสี่หางเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่าซุนโกคูครับผมอย่างเท่ครับผมซุนโกคูกันเลยทีเดียวนะชื่อคุ้นๆเว้ย ผู้ที่เป็นพลังสถิตร่างเนี่ยก็มีชื่อว่าโรชิครับเขาเป็นนินจาจากอิวะงาคูเระครับก็เช่นเคยครับเสร็จพวกแสงอุตสาอีกแล้วครับคนที่ได้รับหน้าที่ในการจับกุมโรชิเนี่ยครับก็จะเป็นสองคู่หูสุดสยองอย่างอุจิวะอิทาจิรวมถึงคิสเมะด้วยนั่นนะครับแต่คือดูเหมือนว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยอิทาจิจะประเมินแล้วนะครับว่าไอ้เจ้าโรชิฝีมือไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเสร็จคิสเมะแน่นอนครับอิทาจิตั้งอยู่เฉยๆครับผมเหม่อมองฟ้าครับให้กำลังใจคิสเมะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับผมคือมันไปด้วยกันนะแต่อิทาจิเนี่ยแทบจะไม่ได้สนใจการต่อสู้ครับผมนั่งเล่นฆ่าเวลาอะไรไปซะอย่างนั้นนะคิสเมะก็จัดหนักครับต่อสู้กับโรชิครับและสุดท้ายครับก็เป็นคิสเมะเนี่ยที่สามารถจัดการโรชิลงได้ครับก็คงจะแพ้ทางกันระดับหนึ่งเหมือนกันนะโรชิเขาจะใช้วิชานินจาเป็นประเภทไฟเป็นประเภทลาวานะครับส่วนคิสเมะเนี่ยเขาจะถนัดวิชานินจาน้ำครับโรชิก็โดนคิสเมะเล่นงานอะไรกันไปครับแล้วคิสเมะคือมันเก่งมากนะได้รับฉายาว่าเป็นแบบสัตว์หางที่ไม่มีหางด้วยนะครับจักกงจักกาคือแบบเยอะมากนะเยอะพอๆกับสัตว์หางเลยนะโรชิที่โดนจับกุมตัวไปแน่นอนครับว่าโดนสกัดสัตว์หางออกมาจากร่างครับก็ทำให้เขาตายไปนั่นเองครับต่อมาทางด้านหกหางครับชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งของหกหางเนี่ยมีชื่อว่าไซเคนครับผู้ที่เป็นพลังสถิตร่างมีชื่อว่า อุทาคาตะครับก็เป็นนินจาจากคิริงากุเระครับโดยคนที่มาล่าพลังสถิตร่างหกหางนี่ครับก็เป็นระดับตัวบอสนะครับหัวหน้าออกโรงเองเลยครับเพนหกวิถีนะครับผมธรรมดาพวกสมาชิกในหน่วยก็จะแย่แล้วนะผม นี่เล่นเอาเพนหกวิถีมามันจะรอดได้ยังไงครับผมโดนเหมือนกันนะครับแต่อุทาคาตะเขาก็พยายามสู้เต็มที่นะตอนที่พยายามปลดปล่อยพลังของสัตว์หางออกมานี่ครับก็สามารถจัดการร่างของเพนได้ถึงสองตัวนะเพนก็แบบโดนไปแบบงงๆนะผมไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะโดนเล่นงานซะแล้วนะแต่สุดท้ายก็คือไม่รอดโดนจับไปสกัดสัตว์หางออกจากร่างอยู่ดีครับตายเป็นผักอะไรกันไปนะเจ็ดหางเจ้าเจ็ดหางเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่าโจเมครับคนที่เป็นพลังสถิตร่างของเขามีชื่อว่าฟูครับเป็นนินจาจากทากิงากุเระครับฟูเขาก็โดนไล่ล่าจากคู่หูซอมบี้เหมือนกันครับก็คือฮิดันกับคาคุสึนะครับแต่ฟูมันจะมีนิสัยแบบแปลกๆตรงที่อยากจะเป็นเพื่อนอยากจะผูกมิตรกับชาวบ้านชาวช่องโดยที่ไม่ได้ดูกาละเทศะไม่ได้ดูสถานการณ์อะไรสักเท่าไหร่นะพอฟูเห็นคาคุสึนะครับคือคาคุสึเนี่ยเขาก็เคยเป็นนินจาจากทากิงาคุเระเหมือนกันครับแต่ว่าเจ้าคาคุสึเนี่ยคือแบบมันหนีออกจากหมู่บ้านไปไงเป็นอาชญากรนะครับฟูมันก็รู้เรื่องราวของคาคุสึเหมือนกันนะครับพอเห็นคาคุสึก็คือกับกระดีกระดาจะไปเป็นเพื่อนอะไรกับเขาอย่างนี้นะผม เล่นลิ้นนะหาลู่ไม่นะครับว่ามันกำลังจะโดนเขาเล่นงานนะครับคาคุสึคือไม่ได้เล่นด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้มาเพื่ออยากจะเป็นเพื่อนลงเพื่อนเล่นอะไรกับฟูหรอกนะครับเขาจะมาจับฟูนะครับสุดท้ายก็โดนจับไปอยู่ดีครับผมโดนสกัดตัดหางออกจากร่างไปอีกคนนึงนะทางด้านแปดหางครับเจ้าวัวที่มีหางเป็นปลาหมึกถึงแปดเส้นตัวนี้เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่ากิวคีครับพลังสถิตร่างที่เราเห็นกันแบบบ่อยจนชินตาเลยนั่นก็คือคิวเลอร์บีนะผมแต่ว่าคิวเลอร์บีเนี่ยไม่ตายเด้อในการ์ตูนนารูโตะถูกไหมนะแถมลุงบีของเราคือเจ๋งมากนะครับสามารถควบคุมสัตว์หางเป็นพลังสถิตร่างได้อย่างสมบูรณ์แบบครับแล้วก็ยังเป็นคนสอนวิธีการควบคุมก้าวหางให้กับนารูโตะด้วยครับคนที่ตายเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นพลังสถิตร่างก่อนหน้าคิวเลอร์บีครับเขามีชื่อว่าบลูบีครับในอดีตครับเคยเป็นคู่หูของเอมาก่อนคิวเลอร์บีด้วยนะครับเป็นนินจาฝีมือดีมากๆคนหนึ่งนะครับเขาสามารถที่จะควบคุมแล้วก็เอาพลังของแปดหางมาใช้ได้ระดับหนึ่งนะถึงแม้ว่าจะควบคุมได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็เอามาใช้ในการต่อสู้ได้บ้างนะซึ่งก็เจ๋งมากๆแล้วนะครับการที่เขาเป็นพลังสถิตร่างเนี่ยเขาก็รู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจนะครับว่าเขาเนี่ยกำลังโดนความมืดมิดนะโดนความเกลียดชังของพวกสัตว์หางนะครับเกาะกินจิตใจไปทีละนิดไปทีละนิดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับสายตาคนรอบข้างสายตาของคนในหมู่บ้านเนี่ยก็เริ่มที่จะมีความเกลียดชังต่อบลูบีแล้วด้วยเหมือนกันครับเขาก็รู้สึกแบบกดดันอะไรมากขึ้นเรื่อยๆนะเขาคิดว่าในสักวันหนึ่งเนี่ยเขาคงจะทนไม่ได้แล้วเขาก็อาจจะล้มเหลวในฐานะพลังสถิตร่างนะเหมือนกับที่พ่อของเขาล้มเหลวแล้วก็อาของเขาล้มเหลวนะคือก่อนหน้าบลูบีเนี่ยมีคนที่ล้มเหลวมาแล้วสองคนนะผมก็เป็นสักการายาทของบลูบีเขานะเป็นพ่อของบูบีคนหนึ่งแล้วก็เป็นอาของบลูบีคนหนึ่งนะ ที่เคยเป็นพลังสถิตร่างของแปดหางแต่ก็ล้มเหลวไปนะครับจนสุดท้ายครับแปดหางในร่างกายของบลูบีก็เกิดการคลุ้มคลั่งขึ้นมาครับอาละวาดในหมู่บ้านคูโมงากุเระครับจนมีคนตายมากถึงแปดคนนะครับบลูบีเขาก็ตายในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยครับก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงเนี่ยที่เป็นพลังสถิตร่างที่ล้มเหลวครับแต่ในอนิเมะเนี่ยครับจะมีการเพิ่มเนื้อหาตรงนี้เข้าไปนะครับว่าไอคนที่ทำให้บลูบีเกิดความคลุ้มคลั่งอะไรขึ้นมาเนี่ยครับคนคนนั้นก็คือโอโรจิมารุนะคือด่วนว่าโอโรจิมารุเนี่ยพยายามจะดึงสัตว์หางออกมาจากร่างกายของบลูบีครับก็เลยนำไปสู่เหตุการณ์ที่ทำให้สัตว์หางในร่างกายของบลูบีเขาคลุ้มคลั่งออกมานะเก้าหางครับหรือชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือคุรามะหรือคุราม่านะผมเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับคนที่เป็นพลังสถิตร่างของเก้าหางนี่โอ้มีเยอะมากครับหลายต่อหลายคนนะอุซึมากิมิโตะภรรยาของโฮคาเงะรุ่นแรกครับเคยเป็นพลังสถิตร่างของเก้าหางด้วยครับคุชินะอุซึมากิครับก็เคยเป็นพลังสถิตร่างของเก้าหางด้วยนะครับแต่ว่าสองคนนี้เนี่ยคือเป็นพลังสถิตร่างแต่ไม่สามารถควบคุมหรือว่าเอาจักระของเก้าหางมาใช้ได้เลยครับตอนที่คุชินะตายก็เป็นเหตุการณ์ที่วุ่นวายนะโอบิโตะมาบุกบูบ้านนะครับเป็นวันเกิดของนารูโตะนะครับแต่ตอนที่คุชินะคลอดเนี่ยเรียกว่าพลังผนึกมันอ่อนแอนะตัวที่เป็นพลังสถิตร่างเองก็อ่อนแอด้วยนะครับทำให้โดนชิงเก้าหางไปอย่างง่ายๆครับในการตายครั้งนั้นเนี่ยครับคุชินะเขาเอาตัวเองปกป้องนารูโตะเด็กน้อยที่เพิ่งเกิดขึ้นมาครับก็ทำให้โดนเล็บของจิ้งจอกเก้าหางนี่คือกระซวกเข้าไปเต็มๆนะครับก็ตายไปในเหตุการณ์ครั้งนั้นนั่นเองครับคนที่เป็นพลังสถิตร่างอีกคนหนึ่งก็คือนามิคาเสะมินาโตะครับผมพ่อนารูโตะสามีของคุชินะนะโอ้ยตายกันทั้งพ่อทั้งแม่กันเลยทีเดียวเชียวนะมินาโตะเนี่ยเขาได้ทำการผนึกเก้าหางครึ่งหนึ่งไว้ในร่างกายตัวเองด้วยคาถาปิดผนึกซากอสูรนะครับก็ทำให้ตัวมินาโตะนะครับกลายเป็นพลังสถิตร่างไปกับเขาด้วยนะมีจิ้งจอกเก้าหางครึ่งหนึ่งอยู่ในตัวนะพอมีจิ้งจอกเก้าหางอยู่ในตัวปุ๊บก็คือตายในเหตุการณ์ครั้งนั้นไปด้วยนะครับเพราะว่าการใช้คาถาปิดผนึกซากอสูรเนี่ยครับมันต้องแลกด้วยชีวิตของผู้ใช้นะผมเป็นพลังสถิตร่างปุ๊บก็คือตายปั๊บนะกว่าที่มินาโตะจะได้โชว์ฝีไม้ลายมือโชว์ความสามารถในการใช้จักระของเก้าหางนะครับก็นู่นเลยครับผมช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่นะถูกเรียกขึ้นมาด้วยคาถาสัมภเวสีคืนชีพครับก็โชว์เท่ๆพร้อมกับลูกเขาอะไรกันไปนะพลังสถิตร่างของสิบหางครับก็มีหลายคนเหมือนกันนะแต่ละคนก็ควบคุมสิบหางได้ทั้งนั้นนะครับคือกว่าที่จะเป็นพลังสถิตร่างสองสิบหางได้เนี่ยผ่านเงื่อนไขมาอะไรมาเยอะนะผมมันก็ต้องเก่งอยู่แล้วนะ คนแรกเลยก็คือฮาโกโรโมะโอซุซุกินะครับเซียนหกวิถีนะครับตายด้วยแบบแก่ตายนะผมปงสังขารอะไรกันไปนะ ต่อมาครับเป็นอุจิวะโอบิโตะครับโอบิโตะนี่คือพ่ายแพ้ให้กับพวกนารูโตะนะครับแต่ว่าในกรณีของผู้เป็นพลังสถิตร่างของสิบหางเนี่ยมันจะต่างแล้วก็เป็นกรณีพิเศษกว่าคนอื่นครับคือต่อให้โดนดึงสิบหางออกไปแล้วเนี่ยครับผู้เป็นพลังสถิตร่างของสิบหางนั้นจะยังไม่ตายครับแต่โอบิโตะนั้นไปตายเพราะว่าโดนคางูยะฆ่าตายนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่คางูยะโจมตีใส่นารูโตะครับและนารูโตะก็คือพลาดท่าและหลบไม่ทันนะครับก็มีโอบิโตะนี่ครับไปรับการโจมตีนั้นแทนครับเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องนารูโตะทำให้โอบิโตะก็เลยได้ตายในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับอุจิวะมาดาระคนที่เป็นพลังสถิตร่างของสิบหางนี่ก็ตายเหมือนกันครับตอนแรกก็เป็นแบบพลังสถิตร่างสิบหางอยู่ดีๆนะครับโดนซิตสื่อดำมาจ้วงข้างหลังแล้วทำให้คางูยะเนี่ยคืนชีพขึ้นมาครับแต่หลังจากที่ปราบปิดผนึกคางูยะอะไรได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาดาระเองก็ต้องตายในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยเหมือนกันนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือสาเหตุการตายของเหล่าพลังสถิตร่างทั้งหมดนะครับมีแบบหลายต่อหลายคนจริงๆนะจะสังเกตเห็นว่าผมไม่ได้พูดถึงการตายผู้เป็นพลังสถิตร่างของห้าหางนะห้าหางเนี่ยจะมีชื่อว่าโคคุโอครับผู้เป็นพลังสถิตร่างเนี่ยมีชื่อว่าหานครับโดยในเนื้อเรื่องครับทั้งมังงะแล้วก็อนิเมะเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเลยครับผมว่าฮานมันตายยังไงหรือว่าโดนสมาชิกของกลุ่มแสงอุตสาคนไหนไปไล่ล่านะครับผม ก็เลยแบบไม่รู้ยังงงๆยังเป็นปริศนานะครับก็ช่างมันแล้วกันนะครับสำหรับฮานนะผมไม่รู้อะไรนอกจากนี้นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะได้รับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับดูเสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ